หอไอเฟลนะครับก่อตั้งมาเมื่อปี 1889 นะครับ ก็เนื่องจากงานแสดงสินค้าโลก นะครับ
หมายถึงปารีสได้รับการคัดเลือกให้จัดงาน
ให้เป็นเจ้าภาพใช่ครับ
ให้เป็นเจ้าภาพ
ใช่ครับ
จัดงานแสดงสินค้าโลก World Expo
ใช่ครับ แล้วทีนี้ก็เลยอยากโชว์ศักยภาพนะครับ ว่าแบบมีอิทธิพลมากแค่ไหนสำหรับเทคโนโลยีแล้วก็ศิลปะครับ ก็เลยสร้างหอไอเฟลขึ้นมา ก็จุดประสงค์ก็จะสร้างให้เป็นแบบประตูทางเข้างานนะครับ แต่ว่าคนเนี่ยก็ชอบกันมากแล้วก็มากันเยอะๆมากเลยครับ
หมายถึงว่าตอนแรกเนี่ยปารีสได้ถูกคัดเลือกเป็นเจ้าภาพ
ใช่ครับ
จัดงานแสดงสินค้าโลกคริสตศักราช 1889
ใช่ครับ
แล้วก็ หลังจากนั้นเขาก็จะมีการสร้าง สิ่งก่อสร้างที่ แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงสู่ยุคอุตสาหกรรม ยุคอุตสาหกรรมก็คือเปลี่ยนผ่านจากยุคที่เป็นเกษตรกรเป็นเกษตรกรรม เปลี่ยนเป็นอุตสาหกรรม เขาก็มีการคัดเลือก สถาปนิกวิศวกร ที่จะ เป็นผู้ก่อสร้างหรือว่าไอเดียต่างๆเนี่ย น่าจะมีสัก100 ท่านมั้งร้อยท่านมั้งที่เข้ามา ยื่นแบบเพื่อที่จะ แสดงไอเดียว่าจะสร้างอะไร ก็ปรากฏว่า กุสตาฟไอเฟลใช่ไหม
ใช่ครับ
กุสตาฟไอเฟลก็ได้ถูกคัดเลือก โดยการ ใช้โครงเหล็ก 18,000 ชิ้น แล้วก็ตัวน็อตนี่ 2,500,000 ตัว
ใช่
แรกๆมา ทำไม คนปารีสเขาถึง ไม่ชอบให้ก่อสร้าง หอไอเฟลเนี่ยพี่บิม
อ๋อเพราะว่า คนฝรั่งเศสเนี่ยเป็นคนอนุรักษ์นิยมนะครับ
สมัยนั้น
ใช่ครับสมัยนั้นเพราะว่าแบบอาคารต่างๆนี่ก็จะเป็นพวกศิลาพวกหินอะไรเงี้ยครับ
แกะสลักสวยงาม
ใช่ แต่ว่าเนี่ยหอไอเฟลมาเป็นเหล็กเลย มาเป็นเหล็กอันใหญ่ๆแล้วก็บังทัศนวิสัยด้วยนะครับคนฝรั่งเศสก็เลยไม่ชอบเลยครับ
ไม่ได้มี ความสวยงามด้าน สถาปัตยกรรมสมัยก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
แกะสลัก จากหินอ่อน อะไรพวกนี้ อย่างพระราชวังแวร์ซาย อย่างลูฟอย่างนี้ใช่ไหม คนฝรั่งเศสก็เลยไม่ชอบแล้วกุสตาฟไอเฟลทำไง เขาถึงคนปารีสก็ถึงยอมรับ
กุสตาฟไอเฟลนะครับเขาก็ได้ออกมาบอกว่า เนี่ยไม่มีตึกที่ไหนสูงเท่าหอไอเฟลแล้วตอนนี้แล้วคุณยังไม่เห็นความสำคัญของหอไอเฟลอีกเหรอ
หอไอเฟลนี่ถือว่าเป็นที่แรกของโลกใช่ไหม
ใช่ครับตอนนั้นนี่สูงที่สุดแล้วในโลกครับ
ที่ สูงที่สุดในโลก แล้วใครที่มาทำลายสถิติหอไอเฟล น่าจะเป็นหอที่อเมริกานะตึกไครสเลอร์นะที่อเมริกาทำลายสถิติ ของหอไอเฟล
อืม
สมัยนั้นอยู่ตั้ง40กว่าปีมั้ง สิ่งที่พี่พิมพ์เห็นจากหอไอเฟลที่บอกเรา มันแสดงออกถึงอะไร จากยุคนั้น100 กว่าปีที่แล้ว 1889 จนถึง 2022 เนี่ยหอไอเฟลมันบอกอะไรเรา
บอกว่าแบบเป็น สิ่งที่แสดงถึงแบบอารยธรรมแล้วก็ ความสำเร็จทางด้านศิลปะของชาวฝรั่งเศสนะครับ ก็เป็นแบบตัวที่บ่งบอกว่าเนี่ยได้เข้าสู่ยุคใหม่ของฝรั่งเศสแล้วครับ
การเปลี่ยนผ่านจากยุค เดิมที่เป็นเกษตรกรรม สู่ยุคอุตสาหกรรมเต็มตัว
ใช่ครับ
เนี่ยหอไอเฟลถือว่าเป็น สิ่งที่เป็นตัวแทนที่สามารถบอกได้เป็นอย่างดี ใช่ไหม เมตร ถือเป็นจุดสูงสุดที่ขึ้นมาได้ ตรงนี้ก็จะมี เห็นวิว บรรยากาศ โดยรวมของปารีส บอกว่าปารีสนี่เป็น มหานครที่สวยที่สุดในโลก อยู่ชั้นบนสุดของ ไอเฟลเราก็จะเห็นบรรยากาศ สถานที่สำคัญ เยอะแยะเลย อย่างเช่น โบสถ์สีทองทองเนี่ย เห็นโบสถ์สีทองทองตรงนั้น นั่นก็จะเป็น แรงบันดาลใจให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนาะรัชกาลที่5ใช่ไหมพี่พิมพ์
ใช่ครับ
เป็นแรงบันดาลใจให้พระองค์ท่าน นำไปสร้าง พระที่นั่งอนันตสมาคม ถ้ามาตรงสะพานตรงนั้น ที่มียอดสีทองทอง สะพานที่มียอดสีทองทองตรงนี้ สะพานอะไรนะพี่พิมพ์
สะพานอเล็กซานเดอร์ที่3ครับ
สะพานอเล็กซานเดอร์ที่3นี่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้พระองค์ท่าน นำไปสร้างสะพานมัฆวานที่กรุงเทพ
อ๋อ
ในปารีสเนี่ยมีสะพาน ประมาณ38สะพาน สะพานที่สวยที่สุดก็คือ
อันนี้แหละ
สะพานอเล็กซานเดอร์ที่3ที่มียอดสีทองทองตัวนั้น ก็สะพานนี้ที่สะพานเยอะเพราะว่า มันมีแม่น้ำ
แม่น้ำแซน
ผ่าน อันนี้คือแม่น้ำแซนไหลผ่าน บรรยากาศก็จะสวยมากถ้าดูจากข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็จะมีเรือ ที่สามารถนั่งชมวิวได้ สวยงามมากซึ่งเดี๋ยววันหลังเราจะไปนั่งชมวิวกันนั่งเรือชมวิวกัน
ครับผม
นี่สวย ที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งก็คือตรงนู้น ที่มีเขาเรียกประตูชัย
อ๋อประตูชัย
ประตูชัยลักเดทิยอม เป็นผลงานของใครพี่พิมพ์ลักเดทิยอมนโปเลียนที่หนึ่ง เป็นกษัตริย์ที่ ทำสงครามชนะสมัยก่อนเนี่ย มีสงครามที่คนปารีสเขาเรียกว่าเป็นสงครามสามจักรพรรดิ เดี๋ยวเราจะไป ดูจุดชมวิวที่ ลักเดทิยอมด้วยกันตรงนั้นนะ ที่นี่น่าสนใจอีกที่เห็นจากตรงนี้ ไกลๆนู้น อะไร
โบสถ์นอตเทอร์ดัม
โบสถ์นอตเทอร์ดามโบสถ์นอตเทอร์ดาม แล้วก็ที่สูงสุด เขาเรียกว่าเป็นจุดสูงสุด ของปารีสตรงนั้นก็คือ เนินมงมัก มหาวิหารที่อยู่ตรงเนินมงมักตรงนั้นก็คือซักเคเคอร์
อืม
คนไทยก็เรียก โบสถ์พระหฤทัยศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งก็ มีความสวยงามวันหลังแล้วก็ไปดูกัน น้อยคนที่จะรู้เรื่องนี้ ห้องส่วนตัวนี่เหมือนอพาร์ตเมนต์เลยนะพี่พิมพ์
ใช่ครับ
มีทั้งห้องน้ำมีทั้งห้องนอนห้องนั่งเล่น นะ เนี่ยครบถ้วนเลย แล้วก็ หนึ่งในคนพิเศษที่ กุสตาฟไอเฟล เชิญขึ้นมา ที่ห้องนี้คือใครอ่ะพี่พิมพ์
ก็คือ โทมัสอาวาเอดิสันนะครับ
เป็นใคร
ก็คือคนที่ผลิตหลอดไฟคนแรกครับ
เก่งมากนะ ขวามือที่เห็นตรงนี้คือกุสตาฟไอเฟล นะแล้วคนที่นั่งไกวห้างตรงนั้นน่ะก็คือโทมัสอันวาเอดิสัน นะสมัยก่อนห้องนี้จะไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปขึ้นมา แต่ตอนนี้ก็ คนที่ได้มาเยี่ยมชมหอไอเฟลแล้วขึ้นมาได้ถึงจุดสูงสุดตรงนี้ ก็จะสามารถขึ้นมาชม ห้องนี้ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่มีความน่าสนใจมาก อันนี้คือสองผู้ยิ่งใหญ่ในตอนนั้น ที่มีชื่อเสียงระดับโลก นะก็คือกุสตาฟไอเฟล ด้านขวามือแล้วก็โทมัสอันวาเอดิสันผู้ที่ประดิษฐ์หลอดไฟที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้